แล้วดูกางเกง กางเกงนอนอะ ทุกอย่างจะต้องเป็นสีชมพู สีขาวสีชมพู หนูจะหาให้ทุกคนดูแล้วง่วง พี่อาร์ต ไปหาสาวๆมาแล้วเหรอ ตาหนูลอยไปทุกคนแบบจะลืมไม่ขึ้นแล้วตอนนี้ ตาลอย ตาลอยไปหาใคร เซ็งว่ะ ไม่มีเหยื่อให้ล่าเลย ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ พักก่อน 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 มาปิดเนี่ย ของน้องได้2 ดาวแล้วเนี่ย มาปิด3 ดาวให้น้องนี่มา อุ๊ย ชอบเพลงเมื่อกี้ เออ แต่ก็ชอบเพลงนี้ สาวๆนอนกันหมดแล้ว แล้วหนูล่ะ หนูไม่สาวเหรอลูกพี่ หนูเป็นคนที่เต้นยั่วอะไรไม่เป็นนะทุกคน คือแบบ แต่ถ้าเกิดถ้าแบบให้แบบพูดบ้าๆบอๆบ้องๆของหนูได้อยู่ เป็นคนที่ไม่เซ็กซี่คนหนึ่ง ใครพิมพ์อะไรมา หนูอ่านไม่ทัน หนูอ่านไม่ทันอะ อ่านไม่ทันจริงนะทุกคน พิมพ์มาใหม่เด้อ เอาตอตอมาดู หน่อยสิ อยากได้ตอตอหนูเหรอ มีคนอยากได้ตอตอหนูเยอะมากนะหนูบอกเลย แต่ถ้าเกิดใครได้ไปนี่คือแบบโชคดีมากนะ <laughs> โชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้ น่าจะโชคร้ายแหละ ไม่โชคดีหรอก น่าจะโชคร้าย ลูกพี่ก็ปิด3 ดาวให้น้องก่อน อู้อีก778ถั่วเอง ตอตอคืออะไร เราพูดในแอปนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะโดนแบนเรา